อีกหนึ่งงานค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักแล้วก็สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสายอาร์ตเลยค่ะ โดยทางจังหวัดลำปางได้มีการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะ Lampang Colorful ครั้งที่ 4 โดยศิลปินระดับประเทศ ชมฟรีได้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมปีหน้า ที่หอศิลป์ข่วงวัดเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดนิทรรศการศิลปะ Lampang Colorful ครั้งที่ 4 โดยชมรมหอศิลป์ข่วงวัดเชียงรายได้เชิญชวนศิลปิน ระดับประเทศ ระดับภาค และศิลปินในจังหวัดลำปาง ส่งผลงานศิลปะสร้างสรรค์ 73 ผลงาน ร่วมจัดแสดงนิทรรศการเพื่อให้บุคคลทั่วไป เยาวชนนักเรียนนักศึกษาได้ชื่นชมผลงานด้านศิลปะ ที่สื่อถึงแนวคิดจินตนาการและปรัชญาที่หลากหลาย รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปาง
ทั้งนี้ชาวลำปางและนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ สามารถเข้าชมผลงานไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 ค่ะ ในวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็น ที่หอศิลป์ข่วงวัดเชียงราย ใกล้ 5 แยกหอนาฬิกาลำปาง